รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ พบกันอย่างนี้เป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์ 10:20 น.ทางช่อง 5 กดหมายเลข 1 นะจ๊ะ วันนี้ฮะ ผมมีเรื่องราวดีๆ แปลกๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมาฝากเยอะแยะมากมาย ตามไปพร้อมผมนะครับ เพราะผมคือก๊อฟ เบญจพล เล่นใหญ่มาก ที่บ้านมีหอยไหมถ้าหากว่าไปซื้อมาแล้วเนี่ย ผมขอเปลือกนะ อย่าเอาไปทิ้ง อยากได้จริงๆ จะไปทำบุญครับ จริงๆ จะไปทำบุญ คุณผู้ชมเชื่อไหม มีวัดอยู่ที่หนึ่งครับ เขานำเปลือกหอยไปทำบุญกัน แล้วก็เขามีเจดีย์เปลือกหอยใหญ่โตสวยงามให้ได้ชมด้วยนะ พาไปดูเลยดีกว่าดีป่ะอ้าวเดี๋ยวจะหาว่าโมหาว่างูงีงาน เอาไปดูฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกัน ไปดูเลยครับ ทำบุญด้วยเปลือกหอยมีจริงนะจ๊ะ กับช่วงมีเรื่องมาเล่าครับ เชิญ
คุณผู้ชมครับ วัดที่คุณผู้ชมจะสามารถทำบุญด้วยเปลือกหอยได้นี้ ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ ใครจะเชื่อล่ะครับ ว่าจังหวัดที่ไม่ได้มีพื้นที่ติดทะเลเลยสักนิด จะมีวัดที่มีเปลือกหอยมากมาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ค่ะเจ้าโอก็พาคุณผู้ชมนะคะ เดินทางมาอยู่กันที่วัดเจดีย์หอยจังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะ ซึ่งที่คุณผู้ชมนะคะ เห็นอยู่ด้านหลังนี้ค่ะ นี่คือเจดีย์ที่ถูกสร้างมาจากเปลือกหอยจริง ๆนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเปลือกหอยต้องบอกว่าใหญ่มากปกติหอยที่เรากินแถวบ้านเนี่ยอาจจะเปลือกแค่นี้นะคะ แต่ที่วัดเจดีย์หอยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ แปลกอย่างแน่นอน แล้วก็ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่เจดีย์นี้เจดีย์เดียว มีใหญ่กว่านี้อีก เดี๋ยวจะโอจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูพร้อมๆกัน และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญกันด้วย เปลือกหอยอีกด้วย เอ๊ะ มันทำบุญยังไงทำได้จริงเหรอ นั่นน่ะสิคะคุณผู้ชม อ่ะ เอาเป็นว่าเราพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าไปยังวัดเจดีย์หอยกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
อาตมาภาพพระครูดร.สุนทรคุณธาดาเจ้าวาดวัดเจดีย์หอยตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี วัดเจดีย์หอยเริ่มสร้างเมื่อวันที่ 12 พ.ศ. 26 ได้เกิดนิมิตว่ามีที่สังเขปประมาณ3ข้อ ข้อที่1พบต้นมะยม3ต้นออกลูกดกอยู่ที่ด้านทิศใต้ ข้อที่2พบกอไผ่1กอมีลำ8ลำ ข้อที่3หันหน้าทิศตะวันตกก็เป็นคลองส่งน้ำอยู่หน้าวัด เมื่อซื้อที่เสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อก็ขุดบ่อน้ำลึก6 เมตรก็ได้พบเปลือกหอย นางลมยักษ์มีมาก
หลวงพ่อคะตั้งแต่เข้ามาในวัดเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีเจดีย์หอยที่ ใหญ่มากๆอยู่บริเวณทางเข้าทำไมหลวงพ่อถึงคิดที่จะเอาเปลือกหอยเหล่านี้มาทำเป็นเจดีย์คะ
เรื่องเป็นอย่างนี้ระหว่างที่เราขุดหอยมาเนี่ย
ค่ะ
ก็หมายความว่าเรื่องบนเป็นผู้สั่ง หอยเนี่ยมากองไว้อย่างเงี้ยมันไม่ได้ จะไปปลูกบ้านก็ไม่ได้เราจะต้องสร้างเจดีย์ เลยตั้งชื่อวัดเจดีย์หอยตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
อืม
และนี่แหละครับคุณผู้ชมที่เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เราเห็นเจดีย์หอยที่ใหญ่อลังการที่สุดในประเทศไทย
อีกหนึ่งความพิเศษของวัดนี้นะคะคุณผู้ชมเขามีการทำบุญด้วยเปลือกหอยด้วยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่ฮะใช่ใช่
ทำอะไรขั้นตอนยังไงบ้างคะ
คือหมายความอยากจะให้ทุกคนในโลกนี้ก็มาร่วมกันคือจารึกชื่อนามสกุล และหลวงพ่อเอาหอยทั้งหมดเนี่ยไปสร้างเจดีย์
คุณผู้ชมครับการทำบุญด้วยเปลือกหอยของที่วัดแห่งนี้นั้นสามารถทำได้ด้วยการบริจาคปัจจัยตามศรัทธาและเราก็จะได้เขียนชื่อลงบนเปลือกหอยเพื่อที่จะนำเปลือกหอยเหล่านี้ไปสร้างเป็นเจดีย์
แล้วก็อย่างอายุของหอยที่เห็นนี้น่าจะ
8 ล้านปี
นี่คือมุกที่ยังอยู่มาตลอด8ล้านปี
8 ล้านปี
เก่ามากค่ะ
มาก
คุณผู้ชมครับหอยที่หลวงพ่อนำมาทำเจดีย์นั้นก็มาจากพื้นที่ของวัดที่มีซากหอยเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับมากแค่ไหนก็ดูได้จากบ่อน้ำที่อยู่ในวัดนี้สิครับเรียกว่าต้องใช้เวลาขุดกันหลายวันเลยทีเดียวแต่หลวงพ่อท่านบอกกับทีมงานของเราว่าเนี่ยแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับยังขุดขึ้นมาไม่หมดเลยยังมีอยู่ข้างล่างอีกเพียบ
คุณผู้ชมคะและที่เรายืนอยู่กันตรงนี้นะคะนั่นก็คือบริเวณที่หลวงพ่อเนี่ยได้ขุด เป็นที่แรกๆในวัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่คือหมายความว่าขุดหอยสามารถที่จะขุดได้ตลอดเวลาไม่ต้องไปเดินหาที่ไหนเพราะมันเป็นสุสานมันเป็นสุสานหอยก็คือว่ามีแต่หอยทั้งนั้นเลย
และที่กองอยู่ตรงหน้าเรานี้ก็เป็นจำนวนเปลือกหอยที่มีคนมาทำบุญนั่นเองนะครับโอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย เห็นเจดีย์หอยที่มีขนาดใหญ่โตแบบนี้ ขอบอกเลยนะครับ ว่าสร้างมาจากเปลือกหอยทั้งหมด แล้วยึดด้วยปูนเพียงเล็กน้อย ส่วนเปลือกหอยนั้น หลวงพ่อท่านก็เป็นคนเลือกเองติดเอง และสร้างเองด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ หลวงพ่อ
ใช้ประมาณ6 ปี เพราะว่าหนึ่งมาละเอียด มันเร่งไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็คนที่ทำเนี่ย คนเดียว
ฮะ
ทำคนเดียวฮะช่างคนเดียวคนอื่นทำไม่ได้ที่ช่างคนเดียวฮะ
ที่เราเห็นนี่คือคนเดียวเหรอคะ
คนเดียวและอีกคนหนึ่งทำข้างหน้าวัดพระเจ้าห้าพระองค์ หนึ่งเสี่ยงนะฮะต้องห้อยโหนต้องอะไรคือหมายความการทำต้องเสี่ยงแล้วนี่มันต้อง60 เมตรอะฮะ60 เมตรฉะนั้นทำอะไรสุดท้ายมันเสี่ยงมากๆนี่หัวหน้าช่าง
นี่หัวหน้าช่างค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับ หอยที่ถูกค้นพบเยอะขนาดนี้นั้น เป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสะดือทะเลมาก่อนนั่นเองนะครับทำให้มีทั้งเปลือกและหอยที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นจำนวนมาก เรียกว่าเป็นล้านๆตัวเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมคะเทปนี้เนี่ยนอกจากจะได้รับรู้ถึงความแปลกที่เป็นวัดที่ทำมาจากเปลือกหอยทั้งหมดนะคะแล้วก็เปลือกหอยที่มีอายุนับกว่า8 ล้านปีค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มาเที่ยวจังหวัดปทุมธานีค่ะอย่าลืมลองแวะมาดูกันนะคะที่วัดเจดีย์หอยนั่นเอง สำหรับท้ายนี้ค่ะหลวงพ่ออยากจะให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมของเราที่กำลังรับชมรายการอยู่สักเล็กน้อยค่ะ
อาตมาภาพขอบุญบารมีจากคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาปู่ย่าตายายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคนละโลกทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ชมรายการนี้ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญทั้งภพนี้และภพหน้าตลอดกาลและนานเทอญขอเจริญพร
อ๋อที่แท้เคยเป็นสะดือทะเลมาก่อนนี่เองมีหน้าเปลือกหอยเนี่ยเยอะแยะมากมายเสียเหลือเกินนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะเห็นกับตาตัวเองเนี่ยเชิญได้เลยนะที่วัดเจดีย์หอยนะครับอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะไม่ไกลไปง่ายนะครับอยู่ริมถนนเลยจะเห็นป้ายชัดเจนผมเคยขับผ่านมาแล้วแต่ยังไม่เคยเข้าไปเลยอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะต้องไปให้ได้เลยไปดูให้เห็นกับตาตัวเองถ้าคุณผู้ชมไปมาแล้วเนี่ยไปก่อนผมส่งรูปมาที่แฟนเพจของเราด้วยนะครับเอามาให้ดูหน่อยนี่แฟนเพจของเราอยู่ตรงนี้นี่เลยนะส่วนเปลือกหอยไม่ต้องเอามาฝาก ลักเล็กขโมยน้อยติดคุกนะจ๊ะจะบอกให้ช่วงหน้าฮะผมยังมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันอีกครับพักสักครู่หนึ่งครับ ไอศครีมที่ผมจะพาไปทานนะ บอกเลยแบบเนี้ย ดูธรรมดาไปเลยครับผมต่อให้น่าทานแค่ไหนก็ตามไม่น่าทานเท่ากับไอศครีมที่ผมจะนำมาฝากกันในวันนี้ ยังไม่บอกแล้วกันว่าเป็นยังไงไปดูหน้าตาซะก่อนแล้วคุณจะงงว่า เนี่ยเหรอไอศครีม ไอศครีมแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ